สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน Random นะครับ ในหัวข้อความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเราจบกันแล้วหรือยังนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวม คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุด และหมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในตอนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเราจบกันแล้วหรือยังขอใช้พลังงานไพ่ในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของ Six of Swords เป็นพลังงานไพ่การ move on วันเวลาสิ่งต่างๆวันเวลาที่ผ่านไปมันคงหวนกลับคืนกลับมาในวันเวลาเดิมไม่ได้วันเวลาที่เปลี่ยนแปลงอยู่อย่างเสมอการ move on ของเราหรือการที่ความห่างไกลการที่เราห่างไกลกันทำให้คนคนนั้นคิดถึงวันที่เราคุณเคยดูแลวันที่คุณเคยห่วงใยหรือเป็นฝ่ายเราที่พยายามที่จะตัดใจจากเขาในตอนนี้เป็นความรู้สึกที่เราเริ่มที่จะ move on ออกมาจากความรักความสัมพันธ์ในสิ่งที่เราเป็นฝ่ายที่ห่วงใยเราเป็นฝ่ายที่ดูแลเราเป็นฝ่ายที่ support กับเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Cup ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งความรู้สึกหรือการกลับมารักตัวเองมากขึ้นในวันที่คุณกลับมารักในวันที่คุณกลับมาแคร์ตัวเองมีคนที่ฝากความคิดถึงมาหาคุณเขาคิดถึงคุณอยู่เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากจะ ได้ยินเสียงที่คุ้นเคยความรู้สึกที่รู้ใจคนที่รู้ใจคุณคือคนที่เข้าใจคุณคือคนที่แคร์ใจกับความรู้สึกของเราเขานะครับเป็นพลังงานไพ่การที่เขาคนนี้อาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาคิดกลับมาทบทวนหรือด้วยแรงอธิษฐานด้วยแรงแห่งรักนำเราให้ได้มาพบเจอการมีพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเป็นพลังงานไพ่ความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงหรือมีมีพลังงานการที่เราเป็นคนที่หาเงินเยอะหาเงินมากโฟกัสถึงเรื่องของตัวเองในตอนนี้คุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณรักด้วยหัวใจคุณรักด้วยความซื่อสัตย์คุณรักด้วยความจริงใจหรือการที่เรา support ในเรื่องทุกอย่างแก่เขาในวันนั้นเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ดูแลเขามากกว่าในวันนั้นที่เขารักเราหรือดูแลเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ ห้าไม้เท้าปัญหาความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นการที่เราต่างฝ่ายต่างมีมุมมองที่แตกต่างกันมีเหตุผลเป็นของตัวของตัวเอง คนที่รักคนที่แคร์คนที่เข้าใจการปรับความคิดการปรับมุมมอง การพูดคุยกันอย่างมีสติ มีคนที่อยากกลับมาพูดคุย มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ใจ มีคนที่อยากกลับมาเคลียร์ปัญหา The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด เขายังตัดคุณไม่ขาดหรือเป็นพลังงานความรู้สึกที่คุณกับเขายังมีความรู้สึกเดียวกันเชื่อมโยงแห่งความรู้สึก มีคนที่ยังผูกพัน มีคนที่ยังผูกมัด มีพลังงานไพ่ Two of Cups ความรักความห่วงใย มีคนที่รักคุณ มีคนที่แคร์คุณ มีคนที่ห่วงใยคุณ มีคนที่อยากพบเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากพูดคำว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณ ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกัน ความรักคือการเชื่อใจ ความรักคือการไว้ใจ ความรักคือการให้และเห็นคนที่รักของเรามีความสุข มีพลังงานไพ่ The Magician The Magician เป็นพลังงานไพ่การริเริ่มการเปิดโอกาส หรือการเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเอง หรือเป็นฝ่ายเราที่มีเซนส์และลางสังหรณ์ เราเป็นฝ่ายที่อ่านความคิดของเขาได้ อ่านความรู้สึกของเขาได้ ในสิ่งที่ผ่านมา เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยพูดโกหกกับคุณไว้ แต่คุณเป็นคนที่รักคนที่แคร์ คุณพร้อมที่จะให้อภัยกับคนที่รักได้ แต่การให้อภัยไปอย่าผิดซ้ำอย่าผิดแบบเดิม อย่าผิดแบบสิ่งเดิมๆนะ มีพลังงานไพ่ Justice ชาวตุลลัคนาตุล กฎแห่งความยุติธรรม ยุติธรรมเสมอ ใครผิดคำมั่น ใครผิดสัญญา ใครผิดข้อตกลง การกระทำ และตอนนี้กฎแห่งความยุติธรรมกำลังทำงานนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The World นะ The World คือ Major ใบสุดท้ายประสบการณ์ที่เรียนรู้กับคนคนนี้มา คุณเคยเรียนรู้นิสัย คุณเคยเรียนรู้ใจคอ คุณเคยเรียนรู้พฤติกรรมและการกระทำของเขามาแล้ว เป็นพลังงานไพ่คนที่เกิดวันเสาร์ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Star ชาวกุมลัคนากุมแสงดาวแห่งศรัทธา แงนมองไปบนฟ้าไกลจักรวาลนี้กว้างใหญ่เหลือเกิน ความรู้สึกของเขากำลังคิดถึงคุณอยู่ เขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินร่วมเดินในเส้นทางเดินเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง หรือมีพลังงานไพ่แรงดึงดูดแห่งจักรวาลดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่ง หรือเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่คุณเป็นหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร คุณเป็นฝ่ายที่กลับมารักตัวเอง คุณเป็นฝ่ายที่กลับเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้นนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟ เป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับ เป็นคนที่มีความเป็นตัวเองสูง คุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณทุ่มเทด้วยหัวใจ คุณทุ่มเทด้วยความเต็มใจและความเต็มที่ของเรา เราอาจจะเป็นฝ่ายที่รักในวันนั้น เราอาจจะเป็นฝ่ายที่แคร์ในวันนั้น แต่ตอนนี้คุณจะเป็นคนที่ถามกับความรู้สึกในวันที่เขาวนกลับ ในวันที่เขากลับมาขอโอกาส ในวันที่เขาสำนึกผิด ในวันที่เขากลับมาขอเริ่มต้นกับคุณ คุณยังพร้อมให้อภัยกับเขาคนนั้น คนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณอยู่หรือเปล่า ความอ่อนโยน คือหนทางแห่งความสันติ การที่จะเปลี่ยนทุกๆอย่างได้ คือความรู้สึกที่ เรากลับมาเป็นเหมือนดังวันแรกที่เราได้กลับมาพบเจอกันอีกครั้งหนึ่งความเชื่อใจความไว้ใจ ความเชื่อมั่นในตัวของคุณเองปฏิบัติตามคำแนะนำและความเป็นตัวตนของคุณคุณเป็นคนที่เดินในเส้นทางเดินด้วยตัวของคุณเองมีสิ่งที่จะประสบ และพบเจอในวันเวลาในห้วงวันเวลาของเราอีกมากมายมีทั้งความทุกข์ความเศร้าความเสียใจแต่ในสิ่งที่ทุกข์ไปแล้วในสิ่งที่ผิดไปแล้วในสิ่งที่มันปล่อยเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ปล่อยกับอดีตที่ผ่านมาเพื่อเริ่มต้นในห้วงวันเวลาที่เป็นของเราหรือมีคนที่เสียดายโอกาสเสียดายวันเวลาที่เคยอยู่ร่วมกับคุณเขาอยากกลับมาชดเชยวันเวลาที่ขาดหายไปในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามาปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณ ขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่า ในตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเราจบกันแล้วหรือยังนะมีพลังงานไพ่สิบดาบความเจ็บปวดในวันที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้จริงใจกับคนที่ไม่ได้แคร์ใจกับคนที่หวังผลประโยชน์ในตัวของเขาในตอนนี้เป็นฝ่ายเขาที่ทนทุกข์เป็นฝ่ายเขาที่ทรมานใจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเจ็บปวดหันไปทางไหนไม่มีคนที่เข้าใจไม่มีคนที่แคร์ใจเขามีพลังงานไพ่ในเส้นทางเดินที่ไม่มีเขาในวันนี้เขากำลังแอบมองคุณอยู่ในวันที่คุณก้าวเดินในเส้นทางเดินเขาแอบเสียใจว่าไม่มีเขาในเส้นทางเดินของคุณอีกแล้วเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบส่องคุณหนักมากนะมีพลังงานไพ่ใน สามเหรียญนะครับสามเหรียญคือการพูดการคุยการเคลียร์ใจหรือเขากำลังทำในหน้าที่ของเขาเพื่อกลับมาพิสูจน์ในตัวของเขาเองว่าเขาสามารถดูแลคุณได้เขาเป็นห่วงคุณมากเขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปหรือเป็นฝ่ายเขาที่ดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่ในสี่เหรียญนะครับเป็นพลังงานไพ่การกลับมากอดกับความรู้สึกหรือมีคนที่กำลังหวงคุณหนักมากแอบหึงหวงคุณอยู่สิ่งดีๆที่เคยบ่มเพาะสิ่งดีๆที่เคยเอาใจใส่เป็นฝ่ายเขาที่ทำให้ทุกอย่างมันพังเพราะเขาเองเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้นะว่าเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เคยโกหกเคยทำไม่ดีไว้คุณเคยทำทุกสิ่งทุกๆอย่างที่ทำให้คุณผิดหวังในตัวของเขาและเจ็บปวดในตัวของเขาเองหรือในตอนนี้เขากำลังหวาดระแวงว่าเขาในความผิดของเขามีคนที่รู้ในความผิดของเขาอยู่หรือการที่ปกปิดหรือการที่ซ่อนเร้นหรือมีคนที่ปกปิดกับความรู้สึกที่เสียใจและเสียดายคุณหนักมากในตอนนี้เขากำลังปกปิดกับความรู้สึกที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขาว่าเขายังรักว่าเขายังแคร์คุณอยู่นะมีพลังงานไพ่เดอะสตาร์ ชาวกุมลัคนากุมนะ เป็นพลังงานไพ่การเทปัญหาลงสายน้ำไปแล้ว เขาไม่รู้ว่าคุณคิดยังไงอยู่ เขาไม่รู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง เขาอยากรู้ความคิดของคุณ เขาอยากรู้ความรู้สึกของคุณ แต่ในตอนนี้ความคิดของเขามีแต่เรื่องคุณ มีแต่หน้าคุณ มีแต่ภาพคุณ มีแต่เสียงของคุณที่ก้องอยู่ในความรู้สึกในความคิดของเขา เขาอยากได้ยินเสียงของคุณอีกครั้งหนึ่ง มีพลังงานไพ่ห้าดาบ การเลิกราการหย่าร้าง ในวันนั้นเขาไม่น่าที่จะทำให้คนที่รักเขาที่สุดต้องเจ็บปวดได้ในขณะนี้ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในวันที่เขาไม่มีใคร ในวันที่เขาหันไปทางไหน ไม่มีคนที่ห่วงใย ไม่มีคนที่เข้าใจ ไม่มีคนที่แคร์ใจเขามีพลังงานไพ่ The Chariot การเดินทาง เขาอยากเดินทางไปพบไปเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะทำเพื่อคุณบ้าง เขาอยากสร้างอนาคตและเป็นครอบเป็นครัวกับคุณ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน เขาไม่อยากเดินในเส้นทางที่โดดเดี่ยวและโดยที่ไม่มีคุณอีกแล้ว ในเส้นทางเดินของเขา เขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินในเส้นทางเดินเดียวกัน ความรู้สึกเดียวกัน หัวใจเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง หรือต่างฝ่ายต่าง อยู่ใน คนละสถานที่ต่างฝ่ายต่างเดินในคนละเส้นทางเดิน เขากำลังคิดว่าเขาจะกลับไปอยู่ในเส้นทางเดียวกับคุณยังไงดี มีพลังงานไพ่ Nine of Cups กัลยาณมิตร การกลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดี ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอาใจใส่คุณมากขึ้น แคร์คุณมากขึ้น แคร์ความรู้สึก แคร์ความคิดคนที่รักคนที่แคร์ เขาจะไม่ทำร้ายจิตใจของคนที่รักของคนที่ห่วงใย เขาจะแคร์กับความรู้สึกก่อนที่เขาจะพูดอะไร เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดก่อนพูดว่าจะกระทบจิตใจของคนที่รักของคนที่แคร์อยู่หรือเปล่า The Temperance นะ The Temperance คือความผูกพันหรือความผูกมัด Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาวันเวลา ที่เป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์วันเวลาที่รวดเร็วอยากจะทำอะไรอยากเคลียร์อะไรก่อนที่ทุกอย่างจะสายไปในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่อาจจะไม่ได้หมดรักแต่เป็นฝ่ายเราที่หมดแรงกับความรู้สึกที่ทุ่มเทให้เขาไปอดีตที่หวนคืนกลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในวันที่พบคุณในวันที่เจอคุณมีพลังงานให้ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีคนที่กินไม่ได้มีคนที่นอนไม่หลับมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณคิดถึงแต่เรื่องราวดีๆที่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ดีไฮพิเทศความหงุดหงิดความว้าวุ่นมีคนที่กำลังหงุดหงิดและว้าวุ่นมีคนที่ขาดคุณไม่ได้ความรู้สึกตอนนี้ของเขากำลังเจ็บปวดและเขากำลังคิดถึงคุณมากเหมือนเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ยังผูกมัดความรู้สึกที่ยังผูกพันซึ่งกันและกันมันเหมือนยังมีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดคู่คนที่สัญญา คู่คนที่ผูกพันจากอดีตกันมามีพลังงานไพ่การกระทำการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์เขาคนนั้นที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ความทุ่มเทความเอาใจใส่เขากำลังทำเพื่อคุณเขาจะไปให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จในตอนนี้ของเขาในวันที่เขาถึงเป้าหมายแล้วเขาจะกลับมาหาคุณเขาอยากจะทำเพื่อคุณเป็นครอบเป็นครัวอยากจะใช้เวลาร่วมกับคุณในทุกๆวันอยากพบเจอหน้าคุณอยากเล่าเรื่องอนาคตอยากเล่าเรื่องความฝันและอยากเล่าเรื่องความหวังไปด้วยกันการอยู่ด้วยกันอย่างเป็นครอบเป็นครัวในวันที่เราได้มาพบในวันที่เราได้มาเจอกับคนที่รักกับคนที่แคร์แล้วให้รักษาใจไว้เราอาจจะไม่ได้พบเจอกับคนที่เป็นรักแท้คู่คนที่อธิษฐานขอพรร่วมกันมานะครับเป็นพลังงานไพ่ ใน Queen of Pentacles นะราชินีถือเหรียญความนิ่งของคุณความเฉยชาของคุณตอนนี้เป็นฝ่ายเราที่กลับมานิ่งมากขึ้นแล้วในวันที่เรานิ่งในวันที่เราหยุดเดินตามเขาคนนั้นจะมีคนที่กลับมาไขว่คว้า ดี เอ็ม เพส คนที่รักคนที่แคร์คนที่ห่วงใยคนที่คอยเกื้อกูลคนที่รักกันคนที่แคร์กันพร้อมที่จะเกื้อกูลพร้อมที่จะเกื้อหนุนพร้อมที่จะสนับสนุนกับคนที่รักกับคนที่ห่วงใยวันเวลาเป็นเครื่องเยียวยาและวันเวลาดึงดูดคุณกับเขาให้ได้มาพบเจอกันคู่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันเขายังรักคุณอยู่เขาอยาก จะมีความผูกพันกับคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นไพ่แห่งการที่พร้อมที่จะแก้ปัญหาและพร้อมที่จะแก้ไขไปด้วยกันในความรักในความสัมพันธ์พร้อมที่จะก้าวเดินและเคียงข้างเคียงคู่กันไปนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในข้อความ ของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้เขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารไปหาคุณนะครับมีพลังงานไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Knight of Pentacles เป็นพลังงานไพ่การมองถึงสถานการณ์คุณคือเหรียญที่มีค่าที่เขายังจำฝังใจในตอนนี้ของเขาในสิ่งที่เขาไม่เคยไขว่คว้าโอกาสที่ได้อยู่กับคุณในวันนั้นเขาอยากกลับมาไขว่คว้าโอกาสที่คุณมอบให้เขาอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่านะมีพลังงานไพ่สามถ้วยสามถ้วยเป็นพลังงานไพ่ Third Party หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาพูดกับคุณว่าเขาขอโทษในสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณไว้เขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากให้คุณเชื่อใจเขาอยากให้คุณเชื่อมั่นเขาจะไม่ทำผิดต่อคุณอีกแล้ว The Fool หรือเป็นพลังงานการที่เขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้ให้สถานะแก่เขาหรือการปกปิดหรือการซ่อนเร้น The Tower การจับได้การโป๊ะแตกเป็นพลังงานไพ่สิ่งที่แตกหักพังไปความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขากำลังเจ็บปวดในสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับคุณตั้งมากมายแต่คุณจะให้อภัยกับเขาอยู่หรือเปล่านะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles ราชินีถือเหรียญเหรียญที่มีค่าความรู้สึกที่มีค่าคนเรามีความรู้สึกคนเรามีความรู้สึกที่รักใครแล้วเราเป็นฝ่ายที่มอบให้แต่เราอยากได้รักกับความจริงใจความซื่อสัตย์ความแคร์ใจ ซึ่งกันและกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Victory ความสำเร็จเส้นทางเดินแห่งชัยชนะ เขาอยากมีคุณเป็นคนที่เดินในเส้นทางเดินเดียวกัน เขาอยากมีคุณในทุก story เขาอยากมีคุณในทุกก้าวเดิน และในทุกเรื่องราวเดียวกันนะ มีพลังงานไพ่ห้าเหรียญความโดดเดี่ยวความเหน็บหนาว ความอ้างว้าง ในวันเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เหน็บหนาวและอ้างว้างในวันที่ไม่เหลือใคร ในวันที่ไม่มีคุณแล้ว เขาอยากพบเจอกับคุณแก้ไขในสิ่งที่เขาเคยทำผิดไป หรือในสถานการณ์ตอนนี้กับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเคย support คอยเกื้อกูลคอยเกื้อหนุน ตอนนี้เขากำลังมีปัญหาในเรื่องการเงินของเขา มีพลังงานไพ่ King of Pentacles กับ Queen of Pentacles เป็นไพ่คู่เข้ามา เป็นคนที่เข้ามา support ในเรื่องจิตใจในเรื่องความรู้สึก เป็นคนที่ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เขาอยากกลับมาทำเพื่อคุณบ้าง หรือเป็นพลังงานไพ่การที่เขาอยากเท่าเทียมกับคุณ ในความรู้สึกในตอนนี้ของเขามีพลังงานไพ่ King of Swords ราชาถือดาบ คนที่มีอีโก้ คนที่ฟอร์มเยอะ คนที่ฟอร์มมาก กำลังเจ็บปวดในตอนนี้ คนที่ปากแข็ง คนที่ไม่พูดความจริงในตอนนี้ เขาอยากพูดความจริงว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณ เขาอยากกลับไปทำเพื่อคุณนะ การเดินจาก การจากลา การถอยหันหลังเดินจากไป เขาไม่อยากเห็นภาพคุณเลือนลางจางหายไปในความรู้สึกของเขา ภาพของคุณกำลังเลือนลางในความรู้สึกของเขา แต่ในตอนนี้เขาอยากเห็นในความเป็นจริงและในทุกๆวันที่เขาลืมตาตื่นขึ้นมา เขาอยากพบเจอหน้าคุณเป็นคนแรก เขาอยากดูแลคุณ เขาอยากเอาใจใส่คุณ เขาอยากสร้างอนาคตไปกับคุณนะ มีพลังงานไพ่ The World The World คือการเรียนรู้ เป็นประสบการณ์แห่งการเรียนรู้ ท่านถ้าไปแล้ว ไปแล้วไม่ได้ดีตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีไปแล้วไปจบกับใครมาในความรักในความสัมพันธ์เป็นฝ่ายเขาที่กำลังคิดถึงคุณอยู่ เป็นฝ่ายเขาที่กำลังชั่งใจในความรู้สึกว่าคุณจะเปิดโอกาสว่าคุณจะให้อภัยกับเขาคนนั้นที่เคยพลั้งผิดพลาดไปในอดีตที่ผ่านมาหรือเปล่า Queen of Swords นี่คือพลังงานไพ่คนที่มีความเด็ดเดี่ยว คนที่มีความเป็นผู้นำในตัวของคุณเอง โอกาสที่คุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสและเส้นทางเดินแห่งความรักในตอนนี้ของคุณ The Lover ชาวเมถุนลัคนาเมถุน เขาอยากกลับมาโอบกอดอ้อมแขนอ้อมกอดของคุณไว้ใน The Lover นี่คือพลังงานไพ่ความรู้สึกเดียวกัน หัวใจเดียวกัน หัวใจสองดวงที่รวมเป็นหนึ่งเดียวในเส้นทางเดินของความรัก เขาอยากมีคุณในความรักความสัมพันธ์ เขายังมีคุณในหัวใจของเขาอยู่ตลอดเวลา ในสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงและความรู้สึกของเขา มันตรงกับความรู้สึกในจิตความรู้สึกที่ลึกๆในตอนนี้ของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ เขาไปต่อไม่ได้ โดยที่ไม่มีคุณเขาอยากมีคุณไปด้วยในทุกสถานที่ในทุกสิ่งที่เขากับคุณเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินร่วมกัน Queen of Wands ด้วยเซนส์ของคุณด้วยความรู้สึกของคุณ คุณสัมผัสได้ว่าเขารักคุณว่าเขาแคร์คุณ ว่าเขาจะกลับมาสัญญาด้วยความจริงใจ เขาจะไม่ทำผิดอีกแล้ว เขาขอให้คุณมอบโอกาส เขาขอให้คุณให้อภัย เขาขออยู่กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความรักความผูกพันที่เขายังมีกับคุณอยู่ มีคนที่อยากไปพบ มีคนที่อยากไปเจอ มีคนที่อยากเห็นหน้าคุณนะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ